พลวัตการเรียนรู้กับการสร้างค่านิยม ค่านิยมไทยยุค 4.0 ค่านิยมที่ควรแก้ไขในสังคมไทย ค่านิยมของสังคมไทยนั้นไม่ใช่ว่าจะก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมทั้งหมดดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะค่านิยมที่ไม่ควรยกย่องที่เกิดขึ้นในสังคมก็ยังมีอยู่มาก ซึ่งถ้าคนในสังคมปฏิบัติยึดถือย่อมก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมนั้นๆได้ ดังนั้นค่านิยมดังกล่าวจึงเป็นสิ่งที่ควรแก้ไขซึ่งมีดังนี้ 1. ให้ความสำคัญกับวัตถุหรือเงินตราย่อมก่อให้เกิดผลเสียได้รับการดูถูกดูแคลนเป็นที่รังเกียจต่อสังคม 2. ยึดถือในตัวบุคคล ยกย่องผู้มีอำนาจมีเงิน 3. รักพวกพ้องรักความสนุกสนานความสบาย 4. รักความหรูหราฟุ่มเฟือยนิยมใช้สินค้าแพง 5. ไม่ตรงเวลาขาดระเบียบวินัยขาดความกระตือรือร้นและความอดทน 6. เชื่อเรื่องโชคลางอำนาจเหนือธรรมชาติชอบเล่นการพนัน 7. ขาดความเคารพผู้อาวุโส 8. นับถือวัตถุมากกว่าพระธรรมทำบุญเอาหน้าหวังความสุขในชาติหน้า 9. นิยมตะวันตกลืมภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาของชาติจนทำให้ภาษาไทยผิดเพี้ยน 10. พูดมากกว่าทำหน้าใหญ่ใจโตสอดรู้สอดเห็นเห็นใครดีไม่ได้ ค่านิยมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาได้เช่นเดียวกับความเชื่อซึ่งแตกต่างกันไปตามสังคมและวัฒนธรรมส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามในขณะที่ปฏิบัติอยู่ก็ควรจะระลึกไว้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดเหมาะสมในสภาพสังคมปัจจุบันเราจึงควรเลือกให้ได้ว่าค่านิยมใดคือค่านิยมที่ดีและควรปฏิบัติ รองศาสตราจารย์ดร.สิริยุพารุ่งเรืองสุขกล่าวถึงค่านิยมไทยกับไทยแลนด์ 4.0 ได้ว่า ค่านิยมที่มีผลกระทบต่อสัมฤทธิ์ผลในการดำเนินงาน หนึ่งในโมเดลหรือแบบจำลองในการพัฒนาประเทศของรัฐบาลชุดนี้ ที่เป็นที่กล่าวขานกันทั่วไปก็คือ เรื่องของประเทศไทย 4.0 ซึ่งองค์กรทุกภาคส่วนกำลังทำความเข้าใจและขานรับนโยบายนี้กันอย่างขมีขมัน ทั้งนี้เราสามารถสรุปออกมาได้สั้นๆว่า ประเทศไทยเวอร์ชั่น 1.0 นั้น คือประเทศไทยในอดีตที่เน้นไปที่ภาคการเกษตร ขายวัตถุดิบ ประเทศไทย 2.0 เน้นไปที่อุตสาหกรรมเบา ใช้แรงงานราคาถูก และวัตถุดิบน้อย เช่น อุตสาหกรรมทอผ้า อาหาร และเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเทศไทย 3.0 เป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน โดยเริ่มเน้นไปที่อุตสาหกรรมหนักและส่งออก และประเทศไทย 4.0 เป็นช่วงเวลาในอนาคตที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไปสู่ Value Based Economy หรือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ซึ่งจากอดีตที่ผ่านมาพบว่าโมเดลทั้ง 3 เวอร์ชันไม่สามารถนำพาประเทศไทยผ่านกับดักความยากจน ไปสู่ประเทศที่มีรายได้ปานกลางขั้นสูง หรือรายได้สูงได้ดี รัฐบาลชุดนี้จึงออกโมเดล 4.0 เพื่อหวังขับเคลื่อนประเทศไทยให้พัฒนาอย่างรวดเร็วผ่านแนวทางดังต่อไปนี้ 1. เปลี่ยนจากสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่สินค้านวัตกรรม 2. เปลี่ยนจากขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรม ไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ 3. เปลี่ยนจากเน้นภาคการผลิตสินค้า ไปสู่การเน้นภาคบริการมากขึ้น จากแนวทางข้างต้น ดูเหมือนว่าคำว่านวัตกรรมจะเป็นกุญแจที่จะไขประตูสู่ความก้าวหน้ามั่งคั่งของประเทศ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากแง่ของการบริหารจัดการแล้ว มีเรื่องที่ผู้บริหารควรให้ความสำคัญมากๆอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องของค่านิยมที่มีผลกระทบต่อสัมฤทธิ์ผลในการดำเนินงาน จากข้อมูลผลการศึกษาเรื่องค่านิยมของไทยที่จัดทำโดยนักวิชาการที่มีชื่อเสียงทั้งไทยและเทศ ผนวกกับประสบการณ์จริง ที่รองศาสตราจารย์ดร.สิริยุพารุ่งเรืองสุข ได้พบปะกับผู้บริหารและพนักงานขององค์กรชั้นนำของประเทศหลายแห่ง พบว่า ค่านิยมของไทยเราบางประการ อาจไม่เอื้ออำนวยส่งเสริมให้องค์กรไทยและคนไทย สามารถสร้างนวัตกรรมได้ในระดับที่จะทำให้โมเดลไทยแลนด์ 4.0 เป็นจริงขึ้นมา และถ้าเราทราบถึงข้อมูลนี้เสียแต่ในขณะนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้นำที่จะปรับวิธีการในการบริหาร และออกแบบสิ่งแวดล้อมการทำงานขององค์กร ที่มีค่านิยมที่ส่งเสริมการมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อการสร้างนวัตกรรมให้มากขึ้นต่อไป โดยหนึ่งในงานวิจัยเรื่อง วัฒนธรรมค่านิยมประจำชาติที่เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกก็คือ งานของกีส ฮอฟสตีด นักวิจัยชาวดัตช์ โดยเขาได้นำเสนอมิติ 5 ประการที่ใช้เป็นหลักในการจำแนกวัฒนธรรมค่านิยมของประเทศต่างๆ ดังนี้ คือ 1. ระยะห่างของอำนาจ power distance หมายถึงระดับที่สังคมคาดหวังหรือยอมรับว่าสังคมนั้นๆมีความแตกต่างของคนเราในแง่ระดับของอำนาจ โดยคะแนนที่สูงแสดงให้เห็นว่าสังคมนั้นคาดหวังหรือยอมรับว่าบุคคลบางคนที่มีสถานะทางสังคมหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่าสามารถแสดงหรือใช้อำนาจได้มากกว่า บุคคลอื่นที่มีสถานะต่ำกว่า และคะแนนที่ต่ำสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่ผู้คนเห็นว่าคนเราควรมีสิทธิ์เท่าๆกัน ไม่ควรที่ใครคนหนึ่งจะมีหรือแสดงอำนาจมากกว่าคนอื่น 2. การหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน Uncertainty avoidance หมายถึงระดับที่สังคมหนึ่งๆยอมรับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนได้มากน้อยต่างกัน โดยที่สังคมไทยเป็นสังคมที่คนไม่ชอบความเสี่ยงไม่ชอบสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน คลุมเครือ ส่วนสังคมที่รับความเสี่ยงได้มากกว่า กล้าเผชิญความไม่แน่นอนได้มากกว่า คือสังคมชาวจีน สังคมชาวสวีเดน เป็นต้น 3. ปัจเจกนิยมหรือการรวมหมู่เป็นกลุ่ม Individualism versus Collectivism สังคมที่เป็นปัจเจกนิยมหมายถึง สังคมที่คนในสังคมมีความเป็นตัวของตัวเองสูง จะทำอะไรก็คำนึงถึงความชอบและความต้องการของตนเองเป็นหลัก ไม่สนใจเรื่องของคนอื่น ตรงข้ามกับสังคมที่มีการรวมหมู่เป็นกลุ่มที่คนในสังคมมีความสัมพันธ์ผูกพันกับสมาชิกคนอื่น ในกลุ่มแบบเหนียวแน่น ใครจะคิดจะพูดหรือทำอะไร ก็จะคำนึงถึงความรู้สึกและการยอมรับของสมาชิกคนอื่น คนในสังคมจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรที่คนอื่นในกลุ่มไม่ยอมรับ แทบจะไม่ต้องสงสัยเลยว่าสังคมไทยเราเน้นการเป็นกลุ่ม ส่วนสังคมที่มีความเป็นปัจเจกนิยมสูงก็คือสังคมชาวอเมริกันเป็นต้น 4. ความเป็นชายกับความเป็นหญิง Masculinity versus Femininity ค่านิยมของสังคมที่มีความเป็นชายสูงคือ สังคมที่มุ่งการแข่งขัน มีความเป็นวัตถุนิยมสูง คนในสังคมมีความทะเยอทะยานต้องการความสำเร็จ ต้องการความมั่งคั่งสูง ในขณะที่สังคมที่มีความเป็นหญิงสูง จะให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตใจ ความสัมพันธ์ของคน เน้นเรื่องความสุขทางจิตใจมากกว่าวัตถุ งานวิจัยบ่งชี้ว่าสังคมไทยเน้นเรื่องของจิตใจมากกว่าวัตถุ คนไทยสนใจเรื่องความสุขใจมากกว่าจะมุ่งหน้าแข่งขันกันแบบเอาเป็นเอาตาย เพื่อสร้างความมั่งคั่ง สังคมที่มีความเป็นชายสูงมากที่สุดสังคมหนึ่งของโลกคือ สังคมชาวญี่ปุ่น 5. การมองระยะยาวกับการมองระยะสั้น Long Term Orientation versus Short Term Orientation สังคมที่นิยมการมองระยะยาวจะเน้นเรื่องของการมองไปในอนาคต การมีวิสัยทัศน์ การวางแผน ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ง่าย มองความสำคัญของการศึกษาว่า เป็นเครื่องมือช่วยเตรียมความพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง มีความมัธยัสถ์และเน้นการออมการสะสมเงินเพื่อใช้ในอนาคต ตัวอย่างของสังคมที่มองระยะยาวคือสังคมจีนและญี่ปุ่น ในขณะที่สังคมไทยและปากีสถาน เป็นสังคมที่มองระยะสั้น เป็นสังคมที่ยึดมั่นกับบรรทัดฐาน ประเพณีนิยม ไม่ค่อยเปิดรับการเปลี่ยนแปลงง่ายนัก แต่มองการเปลี่ยนแปลงด้วยความสงสัย ไม่เน้นเรื่องการออม มองการศึกษาว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยเลื่อนสถานะของตนทางสังคมมากกว่าเรียนเพื่อรู้ จากข้อมูลดังกล่าวเบื้องต้น อาจนำไปสู่ข้อสรุปว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ให้ความเคารพกับผู้ที่อาวุโสกว่า และมีสถานะทางสังคมสูงกว่า ผู้น้อยต้องให้ความเคารพเกรงใจให้เกียรติผู้อาวุโส สังคมไทยยึดมั่นประเพณี ไม่ชอบการกระทำนอกกฎนอกกรอบ แต่จะทำตัวกลมกลืนไปกับค่านิยมของกลุ่มสังคมที่ตนเป็นสมาชิกอยู่ ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบการเสี่ยง มักไม่มองอนาคตในระยะยาว ไม่เน้นการออม รวมๆแล้ว ก็ดูจะเป็นสังคมที่เน้นการทำตัวกลมกลืนกับกรอบประเพณี มากกว่าจะเน้นเรื่องการคิดต่าง ซึ่งเป็นหัวใจสู่การสร้างนวัตกรรม เรื่องของค่านิยม ไม่มีการตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด ใครดีกว่าใคร เพราะทุกค่านิยมล้วนมีข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเองอยู่ ถ้าไม่มีการบริหารจัดสรรน้ำหนักให้พอดี เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นอยู่ ภาวะผู้นำที่จะส่งเสริมไทยแลนด์ 4.0 คือ ภาวะผู้นำที่เป็นผสมผสานค่านิยมไทยกับค่านิยมสากลเข้าด้วยกัน ค่านิยมแบบไทยๆที่เราพึงรักษา และคนไทยในปัจจุบันยังคาดหวังที่จะเห็นผู้นำทำตัวแบบนั้นก็คือ ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจดี โอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณากับลูกน้อง สนใจไต่ถามสารทุกข์สุขดิบของตัวลูกน้องและครอบครัว เป็นผู้ที่สนใจสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เห็นความสำคัญของเพื่อนร่วมงานรอบตัว ไม่ใช่สนใจแต่การบรรลุเป้าหมายของงาน ส่วนคนจะเป็นอย่างไรไม่สนใจ แบบนี้ลูกน้องคนไทยไม่นิยม แต่เรื่องที่จะสนใจแต่ความสัมพันธ์จนไม่ได้งาน ก็ไม่ได้เช่นกัน ผู้นำต้องใส่ใจทั้งเรื่องงานและเรื่องของคน โดยก่อนที่จะไปเน้นเรื่องงาน สังคมคนไทยเราต้องการปูพื้นเรื่องความสัมพันธ์ก่อน ประกอบด้วยคุณลักษณะดังนี้ 1. เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มองการไกล คุณสมบัติข้อนี้ผู้นำไทยและผู้นำชาวเอเชียมักจะไม่ค่อยมีกัน วิธีแก้ไขปรับปรุงคือ ต้องสนใจใฝ่หาความรู้จากการอ่าน การฟัง การพูดคุยกับผู้รู้ เพื่อที่จะได้ทันข่าวทันเหตุการณ์ ได้รับข้อมูลในมุมกว้างและลึก เป็นการช่วยเปิดหูเปิดตาและเปิดใจผู้นำให้กว้างไกลขึ้น 2. ใจกว้าง รับฟังความเห็นของลูกน้องอย่างจริงจังและจริงใจ คุณสมบัติข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้นำไทยและผู้นำเอเชียหลายประเทศอ่อนด้อยเช่นกัน เพราะสังคมเอเชียจะให้ความเคารพนบนอบผู้อาวุโส และผู้นำมากกว่าสังคมตะวันตก 3. มีคุณธรรมประจำใจ จะเก่ง จะทันสมัยอย่างไรก็ตาม ผู้นำทุกยุคย่อมต้องมีคุณธรรมประจำใจ ต้องคิดดี ทำดี พูดดี ปฏิบัติชอบ จึงจะทำให้ความเจริญทั้งของบุคคล องค์กร และประเทศ ดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน